สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระพุทธสีหปฏิมากร วัดโคกสวาย เป็นศิลปะสุโขทัยอายุ 700 กว่าปี โดยการร่วมปลุกเสก พิธีใหญ่ สร้างเพื่อในวโรกาสวันวิสาขบูชา วันที่ 13 พฤษภาคม 2557 เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้กันเลยครับ พระพิมพ์นี้เป็นเนื้อโลหะที่มีส่วนผสมของแร่เหล็ก มีน้ำหนัก เมื่อเราดูพุทธลักษณะเบื้องต้น เรามาดูผิวพรรณของพระพิมพ์นี้ใกล้ๆกันครับ ผิวพรรณของพระจะเป็นเนื้อโลหะเหล็กผสมแร่ เป็นการหล่อ ขึ้นรูปให้เหมือนเสมือนองค์จริง ใบหน้าจะเป็นรูปแบบเรียวไข่ จะมีชฎาอยู่ด้านบน เป็นปล้อง หน้าอกจะนูน หัวไหล่จะใหญ่ ซอกแขนและแขน จะลึกเข้าไป ทั้งสองข้าง เมื่อทอดเรามาลงมาเราจะเห็นการวางตัก มือจะยาวจนถึงระดับเข้าไปในเอว มือด้านนี้จะทอดลงมาที่หัวเข่าเป็นปางพิงปางมารวิชัย เราจะเห็นร่องนิ้ว หน้าตักจะเว้าลึกเข้าไป ฐานจะหนาและสูง เราพยายามจดจำเนื้อหาของพระพิมพ์นี้ให้ได้ ลักษณะจะมี แร่ขุมสนิม ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เราจะเห็นแร่ กระจัดกระจายทั่วองค์พระ ผิวพรรณพระจะไม่เรียบ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ผิวแร่ผิวประหลอด เราพอจะเห็น เรามาดูด้านข้าง ขอบข้างพระรุ่นนี้ จะหนา ด้านซ้าย มีการแต่งตะไบเล็กน้อยเพื่อเก็บงาน ใต้ฐาน เราจะเห็นรอยแต่งตะไบ เก็บงานให้เรียบร้อย รายนามผู้ที่ร่วมปลุกเสก ของพระชุดนี้ จะมีหลวงพ่อจอย ชินวโส ชินวโร วัดโนนไทย พระครูภาวนาสาราวิกรม วัดโนนกุ่ม หลวงปู่สมบุญ วัดปอแดง หลวงพ่อยอด โกสโล วัดตะเคาะ พระอาจารย์สามดง จันทโชโต วัด อรัญพรหมาราม หลวงพ่อประทวน อตุทิโป วัดถ้ำดาวเขาแก้ว หลวงพ่อกรกฎ โอภาโส หลวงปู่เณรเล็ก วัดเขาอุดมพร พระราชสีมากร รองเจ้าคณะ จังหวัดนครราชสีมา พระครูวิพัฒน์ ธรรมคุณ วัด จระเข้หิน พระครูวิสิฐ ปุญญาธร หลวงพ่อปรีชา ปภัสสุโร พระครูใบดีกาดำรง วัดภูวรนิมิตร และท่านสุดท้าย หลวงพ่อจื้อ พันธวุตโต วัด เขาตะเงาะ อุดมพร ผู้ที่ ให้กับมือกับข้าพเจ้า พุทธคุณ ท่านได้ลงคำไว้เมตตาใหญ่ เมตตามหานิยม โชคลาภ หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่ติดตัว แคล้วคลาด ยอดเยี่ยม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์ตัวคำว่า Z ใหญ่ W M Z ใหญ่ W M 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวย พระสมเด็จ พิมพ์คะแนนหลังศิวลีหลวงพ่อกวย สิงห์หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิม พระหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อย พระหลวงพ่อเงินรุ่น 939 พระหลวงพ่อพรหมเนื้อชาร์ทรถไฟ รูปหลวงพ่อกวยปี62 เหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค เครื่องรางเบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ตุ๊กแกหลวงพ่อคืนวัดสังโข ตะกรุดหลวงปู่ทิมวัดไผ่ล้อมปี13 และยังมีอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้าไปติดตามชมได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ